สวัสดีเด้อค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan มาค่ะ กาแฟบ้านสวนค่ะ เบิ่งแดดออกมีแหงล้นเหลือ เพื่อนๆก็สบายดีกันเมื่อทุกบ้านทุกคนแม่นบ่ค่ะ มีเวลาก็มาค่ะนั่งแฮงนำเอ้ยจักหน่อย อยู่ฮอดเฮือนแล้วเด้อค่ะ อากาศก็ดีดีแดดออกอุ่นๆ เป็นอากาศหนาวอยู่เด้อค่ะทางบ้านเราอากาศเย็นทางบ้านนอก แต่ว่าสวยๆมาก็เป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะมาค่ะ กินกาแฟกันก่อน เมื่อกี้นี้ไก่ขัน ไก่ขันนั่นจักพากันไปก็ลืมมาแล้ว <laughs> แฟนเอ้ยหัว นั่งฝิงแดดกินกาแฟเนาะค่ะเนาะ ความสุขประจำบ้านแม่นบ่ค่ะ ประจำวัน ฟังเสียงพี่นกร้องเพลง ธรรมชาติบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ อากาศดีสดชื่น เสียงคนไปไร่ไปนาขี่รถอัน แต๊กๆนะคะ รถไถรถเตอ เสียงนกฮ้องเพลงให้ฟัง ความสุขเด้อค่ะ ธรรมชาติ ปานว่าบ่ได้ออกไปอันกะเหลือเนาะค่ะเนาะ ปานว่าบ่ได้ไปอยู่กะเหลือ มาฮอดเรือนก็ ก็คือบ้านเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ บ่ได้คิดว่าไปอยู่อัน หม้องเหลือซี้ค่ะ ฮอดเรือนแล้วพันก็คือบ้านแล้วพันอบอุ่นเนาะค่ะเนาะ ชื่นใจอบอุ่น มีความสุขเลยค่ะ เออตุ๊กตาเด้อค่ะเด้อ แฟนเอ้ยก็พันมักเพราะมันแดดออกเนาะค่ะเนาะ ทางนี้แดดออกอันอากาศกำลังเหมาะว่างั้นเถอะปะ สวนยางอยู่เอออยู่นำป่ายางนะคะเด้อสวนอยู่นำบ้านบ้านเป็นบ้านสวนค่ะ ต้นยางก็กำลังอัน เริ่มนะผลิ เบอร์นะล่น เริ่มแล้วค่ะจักหน่อยก็เหลืองหมดแล้วค่ะนี่ เหลืองแล้วก็ขึ้นเบอร์ใหม่ก็เฮออีก บรรยากาศนึงเนาะค่ะเนาะ นกก็หลายหลายค่ะอยู่นำสวน ทั้งนกทั้งไก่ป่าเนาะค่ะเนาะเพียบ กลางคืนก็มืดๆหมาเห่า <laughs> เป็นขโยงหมาเห่าเพิ่นเพื่อนบ้านเพิ่นเลี้ยงเนาะค่ะเนาะแต่เฮียนเอ้ยนี่บ่ได้มีหมาเด้ค่ะบ่ได้เลี้ยงแต่เลย มีแต่อายเพิ่นเลี้ยงไก่แค่นั้นค่ะ เอ้ยตุ๊กตามื้อนี้ก็เจ้าน้อยก็ออกไปซื้ออัน กับข้าวค่ะซื้อของใช้อันนำเฮือนเนาะค่ะเนาะ ของที่จำเป็นน่ะใช้เสียงเข้ามา พอเพิ่งมาฮอดค่ะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วเด้อค่ะเนี่ย แดดก็อุ่นๆเนาะค่ะมีแฮงมีแฮง ว่านั่นนั่งกันตากแดดกับแฟนจักหน่อยแล้วกันนะพากันออกไปซื้อกับข้าวซื้อของใช้ ค่อยๆเอ็ดไปเนาะค่ะเนาะเพราะเรามาเที่ยวมามาบ้านว่างั้นเถอะปะ มาเยี่ยมบ้านก็ สบายๆเนาะค่ะเนาะ อ่ะส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเอ้ย Tutaphafan ก็คือเพื่อนๆมีแต่ความสุขความโชคดีนำมื้อใหม่วันใหม่นะจ๊ะเด้อเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบสมบูรณ์แฮปปี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็พ้อกันนั้นคลิปต่อไปค่ะขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อสวัสดีค่ะ